สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟ มีดครัว วันนี้เสือมานำเสนอมีด 2 รูปแบบนะครับ เป็นแรมโบ้ยาวถึง 14 นิ้วกว่า สัน 7 มิลนะครับผม แล้วก็ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นมีดงานลาดตระเวนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทหารพรานนะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผมเป็นด้ามฟูลแทงประกบนะครับ มีดทรง มาเชเต้ยาวถึง 12 นิ้วนะครับ ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับ บุกป่าฝ่าดงได้เลยนะครับ มาชมความคมของแรมโบ้กันก่อนนะครับ เล่มที่ 1 ครับ สวาบ คมจัดมากเลยนะครับ อันตรายมากเลยนะครับผม เล่มที่ 2 ครับ เล่มที่ 1 ครับ เป็น มีดด้ามประกบฟูลแทงนะครับ ไม้ประดู่นะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ฟันไม้หนักได้สบายเลยนะครับผมได้แค่ไหนสู้ไหวหมดแล้วครับ เล่มสุดท้ายครับผม 12 นิ้วครับสวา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 บ นะครับชุดนี้มีเพียงแค่ 2 เล่มเท่านั้นนะครับ เป็นออกหลังตรงหน่อยนะครับอาชิเตอร์หลังตรงหน่อย เสียสร้างแค่ 2 เล่มนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็จะไม่สร้างแล้วนะครับผม สำหรับ มีทรงนี้นะครับ เว้นแต่จะเป็นงานสั่งเท่านั้นนะครับผม เล่มที่1นะครับกับเล่มที่2เป็นแลมโบ้ยาวนะครับอยู่ที่ 14.5 นะครับเล่มที่ 1 เล่มที่2 14.6 นะครับผม สันอยู่ที่ 7 มิลนะครับผม เล่มที่ 1 กว้าง 2 นิ้ว เล่มที่ 2 กว้าง 1 นิ้ว 6 หุนนะครับ เป็นทรงแรมโบ้ นะครับ เป็นมีดยาวนะครับผม สร้างจากเหล็กแหนบเนาะ ด้ามอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะครับผม 6 นิ้วครึ่ง นะครับผม อีกเล่มหนึ่งนะครับผม เป็นทรงมีดแคมป์นะครับ มีสองเล่มนะครับ คมเต้าเนาะ ผิวดิบนะครับ ยาวอยู่ 12 นิ้วนะครับ เป็นงานลาดตระเวนนะครับ คมกว้าง 2 นิ้ว 3 หุน สัน 4.2 มิลนะครับ ด้ามเป็นไม้ประกบนะครับผม full tang นะครับ มีรัดหมุดอยู่ประมาณ 4 จุดนะครับ กับอีกหนึ่งรู lanyard นะครับ เป็นงานลาดตระเวนฟันหนักได้เลยนะครับผม คมเป็นคมวีนะครับผม คมจะไวมากเลยนะครับผม มีทั้งหมด 4 เล่มนะครับ แรมโบ้ยาวนะครับ 14 นิ้วกว่านะครับ ขอเสนอราคาเล่มละ 1,000 บาทนะครับผม ด้ามประกบ full tang เหล็ก Cluster 2 Made in เยอรมนี งานลาดตระเวนนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งเล่มเลยนะครับผม ก็ตัวนี้เสือขอเสนอราคาเล่มละ 1,750 บาทนะครับผม พร้อมฝักพร้อมส่งนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ มีดสวยมากเลยนะครับผม ขอบคุณครับ จับนะครับ กระชับมือนะครับ ด้วยด้ามที่ใหญ่นะครับ สำหรับคนมือใหญ่ที่สบายนะครับ เสือถือว่าเป็นมือเล็กนะครับ สามารถมีช่องว่างสำหรับวางนิ้วมือล็อกมือนะครับ ใส่เชือก lanyard มัดติดแขนนะครับ ฟันได้สบายเลยครับ มาพร้อมฝัก PVC ทั้งสองเล่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรมโบ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดมาเชเต้เหล็ก Cluster 2 Made in เยอรมนีนะครับผม สนใจติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์หรือ add LINE กันเข้ามานะครับ ติดต่อสอบถามที่ 089 756 0208 ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมและติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อทราบนะครับ การเคลื่อนไหวของเสือในการสร้างมีดต่างๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในการนำเสนอของเสือก็ขอสิ้นสุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ รีบโทรเข้ามากันเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ